สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life กับผมศาสนาจารย์อำนาจ สมบูรณ์ยิ่ง วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม หนึ่ง เธสะโลนิกาบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบแปด ในหัวข้อเรื่อง อดทนต่อกันและกัน
หนึ่ง เธสะโลนิกา บทที่ ห้า ข้อ สิบสอง ถึง สิบแปด
พี่น้องทั้งหลาย เราขอร้องท่านให้นับถือคนที่ทำงานอยู่ท่ามกลางพวกท่าน และปกครองท่าน และตักเตือนท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเคารพและรักเขาให้มาก เพราะงานที่เขาได้ทำ จงอยู่อย่างสงบสุขด้วยกัน พี่น้องทั้งหลาย ขอให้พวกท่านตักเตือนคนที่เกียจคร้าน หนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญ ช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลัง และมีความอดทนต่อทุกคน อย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จงหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเอง และต่อคนทั่วไปด้วย จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์
มีนักว่ายน้ำระยะไกลคนหนึ่งชื่อฟอเรสต์ แซบบริดจ์ เธอเป็นคนที่ต้องการทำลายสถิติโลกด้วยการว่ายน้ำข้ามอ่าวแคลิฟอร์เนีย ในขณะที่เธอว่ายน้ำเพื่อทำลายสถิติโลกอยู่นั้น ปรากฏว่ามีหมอกลงจัด หมอกได้บดบังสายตาของเธอทำให้เธอมองไม่เห็นชายฝั่ง ฟอเรสต์ก็คิดในใจว่า เมื่อไหร่นะจะถึงฝั่งในขณะที่เขากำลังว่ายน้ำอยู่ เมื่อเขาคิดเช่นนั้นก็ทำให้ร่างกายของเธออ่อนล้าตามความคิด เธอเริ่มสูญเสียความมั่นใจ ในที่สุด เธอก็ขอความช่วยเหลือจากเรือลำเล็กๆที่กำลังแล่นประกบเธออยู่ เธอทำไม่สำเร็จ แต่เธอมาพบความจริงว่าขณะที่เธอยอมแพ้ เธออยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น สิบหก ชั่วโมงที่เธอว่ายน้ำมามันสูญเปล่า หมอกทำลายความมั่นใจของเธอและความไม่ชัดเจนในเป้าหมาย ก็ทำให้เธอหมดแรง สิ่งสำคัญในเรื่องนี้กำลังสอนเราว่า อุปสรรคที่ขัดขวางเธอไม่ใช่เป็นหมอก แต่เป็นความเคลือบแคลงสงสัยในใจของเธอ หลังจากนั้นฟอเรสต์ได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง เธอเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด เธอลงว่ายน้ำในจุดเดิม เธอมีความมุ่งมั่น เธอบอกกับตัวเองว่า ฉัน กำลังเข้าใกล้ฝั่งมากขึ้นทุกที เธอไม่ใส่ใจกับหมอกที่ปกคลุมอยู่ทั่วไป เธอเชื่อมั่นและไม่สงสัยว่า ชายฝั่งนั้นอยู่ไม่ห่างไกลจากเธอนัก และอีกไม่นานเธอก็บรรลุเป้าหมายคือการทำลาย สถิติของตัวของเธอได้ คุณผู้ฟังครับ อาจารย์เปาโลกำลังเตือนพี่น้องคริสเตียนในเมืองเธสะโลนิกาว่า เมื่อเราต้องการเตรียมรับเสด็จการกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ อย่าให้ชีวิตและจิตใจของเรานั้นเป็นคนที่อ่อนล้าท้อใจอ่อนไหวหรือเกียจค้าน อาจารย์เปาโลให้เราหนุนใจซึ่งกันและกัน ด้วยความชื่นชมยินดีด้วยการอธิษฐานด้วยการขอบพระคุณ ความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าของเราไม่ควรจะขึ้นขึ้นลงลง ตามสถานการณ์หรือความรู้สึกของตัวเราเอง อาจารย์เปาโลกำลังกล่าวว่า เมื่อเราปรับจิตใจของเราตามพระวจนะของพระเจ้า เราจะเริ่มมองเห็นคนอื่นๆในมุมมองใหม่ๆมันทำให้เราสามารถที่จะชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้า ร่วมกันได้เสมอ ความเคลือบแคลงสงสัยในจิตใจของเรามันจะบั่นทอนความเชื่อศรัทธา ที่เรามีอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและมันทำให้เราเป็นคนที่อ่อนล้า เรากลายเป็นคนที่หมดหวังหมดกำลังใจหมดความอดทนต่อทุกสิ่ง หรือบางครั้งหมดความอดทนกับทุกคนที่อยู่รอบรอบข้างตัวเรา ในพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลเตือนพี่น้องในคริสตจักรเธสะโลนิกาว่า ให้เราอธิษฐาน ขอบพระคุณพระเจ้า แม้ความชั่วร้ายกำลังคุกคามเรา แต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา พระองค์จะนำเราไปถึงจุดหมาย พระองค์จะประทานสิ่งดีให้เกิดขึ้น จากความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเราได้ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าให้เราเป็นคนที่เคลือบแคลงหรือสงสัย ในความเชื่อที่มีต่อพระองค์ การไว้วางใจในพระเจ้าและการไว้วางใจซึ่งกันและกัน จะนำเราสู่สันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ ข้อคิดใคร่ครวญสำหรับวันนี้ ให้เราคิดใคร่ครวญว่า ชีวิตของเรา เราได้เชื่อฟังพระเจ้า โดยไม่สงสัย แม้จะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา มากน้อยเพียงไร และอยากให้เราได้ขอบพระคุณพระเจ้าได้ชื่นชมยินดี ได้อธิษฐานต่อพระองค์เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ จะกระทำให้เรา กระทำดีต่อทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงประทานจิตใจแห่งความชื่นชมยินดี จิตใจแห่งการขอบพระคุณพระองค์ ให้เราทั้งหลายได้มีความไว้วางใจในพระองค์ ให้เราทั้งหลายอย่าอ่อนล้า อย่าอ่อนไหว อย่าเกียจคร้าน อย่าท้อแท้ท้อถอยในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า แม้ชีวิตของเราจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหามากมาย แต่เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และพระองค์จะทรงนำเราไปถึงเป้าหมายได้ ขอให้เรามีความไว้วางใจอย่าเคลือบแคลงสงสัยในองค์พระผู้เป็นเจ้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดหนุนนำเราให้มีความอดทนความมั่นคงในพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อเราจะติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าท่ามกลางอุปสรรคปัญหาในชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี เราขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรายการ Living Life ก็ขอพี่น้องได้เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน cgntv ด้วยนะครับ พี่น้องก็สามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้เพื่อจะเป็นพระพรและเป็นประโยชน์แก่กันและกันครับ ขอขอบคุณมากๆที่พี่น้องช่วยติดตามในรายการของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ